ร้อยเอ็ด เพชรงามแห่งแดนอีสาน ดังเทพประทานสวยปานประหนึ่งเมืองฟ้า ผู้คนก็งามวัดวาอารามเด่นตา งามทั้งน้ำใจประชาบ้านเมืองเกลื่อนตาไรนาสมบูรณ์ และตระการโอ้บึงพลานชัย ประดับเมืองไว้ให้งามวิไลผ่อนคลายเสื่อมสูญ น้ำบึงใสช่ำดังน้ำใจคนเพิ่มพูนไม่มีวันแล้งแห้งสูญเพิ่มพูนความรักและสามัคคี ร้อยเอ็ด นี้มีเขตแดนไพศาล แต่ครั้งโบราณเขาขานนำกล่าวเรื่องราวยังมี สุวรรณภูมินั้นคือชื่อแดนแห่งนี้รวมสายเลือดไทยที่มีสร้างแดนแห่งนี้ให้งามวิไล ทุ่งกุลา ร้องไห้กว้างไกลสุดตา กว้างจนกุลาร้องไห้เพราะว่าสุดฝ่าฝันไป ถึงกว้างก็แต่ยังแพ้น้ำในห่วงใจ ที่แผ่กระจายออกไปครอบคลุมอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเอ๋ย ร้อยเอ็ด นี้มีเขตแดนไพศาล แต่ครั้งโบราณเขาขานนำกล่าวเรื่องราวยังมี สุวรรณภูมินั้นคือชื่อแดนแห่งนี้รวมสายเลือดไทยที่มีสร้างแดนแห่งนี้ให้งามวิไล ทุ่งกุลา ร้องไห้กว้างไกลสุดตา กว้างจนกุลาร้องไห้เพราะว่าสุดฝ่าฟันไป ถึงกว้างก็แต่ยังแพ้น้ำในห่วงใจ ที่แผ่กระจายออกไป ครอบคลุมอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเอ๋ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการสูบปลา สูบสระเพื่อจับปลาหรือการสาปลาที่ทุ่งกุลาร้องไห้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ลูกชายได้ไปอยู่
มันต้องมี
คาดปลาบ่
บ้านแฟนค่ะ
กระบะ คาร์
ที่นี่มีวิถีชีวิตของคนชนบทที่น่าทึ่งมากๆค่ะ
มีปลาไหม
ที่แก้วได้ไปเที่ยวนะคะแต่ภาพนี้ลูกชายส่งมาให้สดๆร้อนๆค่ะ
ถ่ายแล้ว
คือปลาที่นี่เป็นปลาจากธรรมชาตินะคะ เขาเข้ามาเอง โดยที่เราไม่เคยปล่อยนะคะ ที่นี่อะค่ะ ส่วนมากคนที่มีที่นานะคะ เขาก็จะขุดบ่อไว้นะคะ เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะคะ เมื่อ เมื่อจะเขาเรียกอะไรจะคลาดไถใช่ไหม จะหว่านข้าวหรือปลูกข้าวดำนานี่ ในเมื่อฝนมันไม่มีใช่ไหมคะ บ่อที่เราดักน้ำไว้เราสามารถสูบหรือทดน้ำหรือปล่อยน้ำออกมาเพื่อที่เราจะทำนาได้นะคะ ก็เป็นวิธีการตามที่ในหลวงรเก้าที่ท่านสอนไว้นะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพ่อของเราที่สอนให้มีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงหรือการทำไร่นาสวนผสมแบบโคกหนองนานั่นเอง แต่เขาได้ประพฤติปฏิบัติกันมายาวนานแล้วนะคะ การขุดบ่อเอาไว้ดักน้ำไว้ แล้วปลาเขาก็จะเข้ามาในบ่อเองนะ มีปลา มีกบ มีปลาไหลกุ้ง ปูนา แล้วก็สารพัดสัตว์น้ำนะคะ จะอยู่ในนี้นะคะ พอถึงหน้าแล้งนะคะ หมดฤดูทำนาลงไป น้ำก็จะเหือดแห้งลงไปนะคะ แล้วย่างเข้าเดือนห้า หน้าสงกรานต์นะคะ ลูกหลานหรือญาติพี่น้องที่ไปทำงานไกลๆ หรือว่าไปมีครอบครัวอยู่ต่างต่างจังหวัดอื่น แต่ส่วนมากลูกหลานก็จะมาทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็จะกลับไป บ้านเกิดของตัวเองเพื่อไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรต่างๆนี่แหละค่ะ ก็จะมีการ สูบสระหรือสาปลาเพื่อจับปลา ขึ้นมาไว้ทำอาหารเลี้ยงลูกหลานและแขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเยือนกัน ประเพณีสงกรานต์นี่ญาติพี่น้องก็จะมาเยี่ยมกันนะคะ อาหารที่เตรียมไว้ก็คือปลานี่แหละค่ะ ก็ สูบสระเพื่อที่จับปลาขึ้นมานะคะ ปลาช่อนตัวใหญ่มากนี่ค่ะ ลูกชายนี่จบปริญญาโทคณะวิศวกรรมเลยนะคะ เคยเป็นวิศวะ โรงงานค่ะ บริษัทซัมซุงเนี่ยค่ะ อยู่แผนกผลิตตู้เย็นส่งนอกนะคะ แต่เมื่อเขาแต่งงาน แฟนเขาก็เป็นวิศวะเหมือนกันอยู่อีกบริษัทหนึ่งแต่เรียนมาด้วยกันค่ะมหาลัยเดียวกันนะคะ ก็ แต่งงานแล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะไปทำค้าขายอยู่ที่ สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะคะ แล้วพ่อตาก็มีที่นาอยู่ที่ทุ่งกุลานะคะ
มันต้องมีกระบะ คา
เขาก็ นี่ของน้าอั๋นนะคะ เขาทยอย สูบกัน อันนี้น้าอั๋นสูบใช่ไหมน้าอั๋นนี่ก็ไปอยู่จันทบุรีนะคะ น้าอั๋นนี่เขาประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยเข้าเข้ารอบออดิชั่นแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะผ่านหรือเปล่าวันเมื่อเสาร์ที่แล้วนี้ออกทีวีนะคะ ก็ลุ้นกันเสียงดีมากๆ ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นกุศโลบายของคนโบราณมั้งคะ สูบ แล้วการสูบบ่อปลานี่ญาติพี่น้องก็จะมาช่วยกันนะคะ ช่วยบ่อนี้เสร็จเดี๋ยวก็วันนี้ก็อีกวันนึงหรืออีกบ่ายนึงก็จะไปสูบอีกของเจ้าของหนึ่งที่มาช่วยลงแรงกันเนาะ ต่างคนก็ต่างมีนะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลานกิน แล้วก็แขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเยือนกันช่วงสงกรานต์ไปมาหาสู่กัน แล้วก็ทำปลาร้ามั่งปลาส้มปลาจ่อมนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยก็ทำปลาจ่อมปลาส้มไปนะคะ ปลาร้าไว้กิน ได้หลายปีเลยเป็นปีๆเนาะ แล้วก็ ที่เหลือก็ ทำเป็นตากแห้งปลาเค็มปลาแห้งปลาย่างให้ลูกหลานหรือญาติพี่น้องเป็นของฝากนะคะ กลับไปทำงานก็ได้ปลาปลา สำเร็จรูปไปกินด้วยนะคะ แก้วไปแก้วก็ได้ด้วย แล้ว ที่สำคัญถ้ามันเยอะเกินไปก็ขายได้ด้วยค่ะ เพราะหน้าสงกรานต์นี่อาหาร อะไรก็ขายได้ทุกอย่างนะ คนกลับบ้านเยอะนะ แต่ละจังหวัดเนาะ หาของกินค่อนข้างจะแย่งกันกินแย่งกันใช้แหละ ตลาดนี่คนจะเยอะมากๆเลย เราก็ขายปลาที่เหลือได้นะคะ ก็ได้เป็นเงินเก็บไป แล้วหลังจากที่ ได้ขึ้นมาแล้วล้างขี้โคลนเสร็จแล้วก็ ต้องแยกขังนะคะ ปลาช่อนใส่ที่ปลาดุกใส่ที่ไม่งั้นเขาจะทิ่มกันเป็นแผลได้ สำคัญที่ปลาดุกค่ะมีเงี้ยงนะคะ ไปทิ่มตัวอื่นเป็นแผลเป็นอะไรอาจจะตายหรือไม่สวยได้นะคะ ปลาดุกทำแดดเดียวปลาช่อนทำแดดเดียว ต้มยำก็อร่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ในสงกรานต์นี้อากาศร้อนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดื่มน้ำมากๆค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ